มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามานึ่งเป็ด เป็ดเอ่อ ส่วนอื่นเอาไปต้มเบิดเลยเด้อพี่น้องเหลือแต่ขากับหัวครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องกันครับ เครื่องในครกนี่ก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้ง หอมแดงกระเทียม โอเคครับผมเดี๋ยวมาโขลกเครื่องกันก่อนครับผม เมนูกับข้าวยามมื้อเช้าครับผมมื้อนี้ นึ่งเป็ด นึ่งเป็ดแซ่บๆครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละครับมาปรุงรสกันเลยครับบัดนี้ ใส่เครื่องนี้ตำลงไปครับ ปรุงรสผมมี น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ผงชูรส รสดีครับผม อ่ะมื้อนี้นึ่งเป็ดเด้อเนาะ น่องเป็ด สองน่องกับหัว ผู้ใดท่าบีกี้ดอกพี่น้องบ่มีเตาถ่าน หนึ่งนี่แหละครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปใส่ซึ่งกันเลยครับ ข้างซึ่งไว้แล้วพี่น้อง อ่ะ แบ่งกันเลยครับนี่ โอ้ย รสชาติแซ่บจัดจ้านแน่นอนครับผมเดี๋ยวรอสุกครับ มามาเบิ่งครับวันนี้ สุกยัง โอ้ยกินห่วยพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย โอเคครับผมสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ